นี่ใส่ส้มมดแดงแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเดนอีสานใต้แล้วครับ เมื่อคืนบ่าวแดนได้ไปไต่เขียดครับฝนตกอยู่ทางนาบ่าวแดน บ่าวแดนได้เขียดจีนา ได้จิ้งหรีดมาบักหลายหนึ่งครับ เป็นกิโลเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แต่เมนูมื้อนี้บ่าวแดนสิต้มส้มครับ ต้มส้มเขียดจีนาเขียดน้อยเฮาล่ะครับ ใส่มดแดงครับ สุดแซ่บครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนเอาขี้เขียดจีนาออกก่อนเลยครับพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ครับ เจาะไปหน่อยหนึ่งก็บีบออกครับพี่น้อง บีบเอาขี้มันออก นี่ครับ เอาขี้ออกครับ ก็ได้เขียดโม่นำครับ เดี๋ยวให้บ่าวเดนเอาขี้เขียดจีนาออกก่อนครับ มื้อนี้เมนูเด็ดๆครับ อีสานบ้านเฮา ต้มส้มเขียดจีนาครับ ใส่มดแดง อ่ะ จะคอยติดตามเบิ่งครับ ให้บ่าวเดนเฮ็ดเขียดจีนาก่อนครับ เวลาเอาขี้ออกก็เอาแบบนี้เลยครับพี่น้อง กดออกมาเอาขี้ออก นี่ครับ เอาก็เอาออก มันสิบ่แยะครับพี่น้อง แต่ว่าบางหม่องก็เขาก็ลวกก่อน แต่บ่าวเดนสิบ่ลวกครับ เพราะว่าเขียดน้อยมันสิเปื่อยครับ ขี้ออก ส่ำนี้ก็พอครับ เดี๋ยวจึงคอยติดตาม ให้บ่าวเดนเอาขี้เขียดจีนาแล้วก่อนครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้อง ก็สิมีจิ้งหรีดนำครับ เดี๋ยวบ่าวเดนสิเอาไปต้มส้มครับ ใส่มดแดงแซ่บๆแบบอีสานใต้ของบ่าวเดนครับ ไป เดี๋ยวให้บ่าวเดนดังไฟก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเดนตำพริกก่อนครับ แต่บ่าวเดนสิใส่พริกแห้งเลยครับพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยครับ เดี๋ยวให้บ่าวเดนตำก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ บ่าวเดนก็ได้ติดไฟแล้วครับ ค้างหม้อไว้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเดนสิใส่พริกลงไปครับ ใส่พริกลงไปครับ วัตถุดิบของบ่าวเดนก็สิมีข่า มีต้นหอม หอมแดง ใบกะเพราครับ ตะไคร้ ที่ขาดบ่ได้ บ่าวเดนสิใส่ลูกโดดนำครับ พอได้ยำพอเผ็ดๆครับ บ่าวเดนมักเผ็ดครับ อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเดนใส่ก่อนครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนเลยครับ อ้าว โอเคครับ ผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป ต่อไป ก็รอให้น้ำเดือดครับ บ่าวแดนจั่งสิใส่เขียด กับแมงหลายๆ ลงไปนำครับ มื้อนี้ต้มส้มเขียดจีนาใส่มดแดงครับ แบบอีสานใต้ของบ่าวแดนครับ พี่น้องคอยติดตามครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดนก็สิใส่เขียดจีนาลงไปครับ ก็สิมีจิโปม มีแมงจีซ้อน อู้ย หลายอย่างครับพี่น้อง ต้มส้มเขียดจีนา รวมมิตรใส่มดแดงครับ ใส่ลงไป เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดงก็สิใส่พริกหน่วยลงไปครับ ใส่ส้มมดแดงแล้วครับพี่น้อง ใบกะเพรา ใบกะเพราโพ่นครับ ใบกะเพรานา นี่ครับพี่น้อง แซ่บแท้ครับ เดี๋ยวชิมมันก่อนครับ ฮ้อนนะครับพี่น้อง แซ่บครับ มาครับพี่น้อง ต้มส้มเขียดจีนาใส่มดแดงครับ สุดแซ่บแบบอีสานใต้ของบ่าวเดนครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับ เขียดจีนานั่น ก็ยามฝนตกครับ จั่งสิออกครับ พอดีฝนตกทางบ้านบ่าวแดน พายุโซนร้อน บ่าวแดนก็เลยได้ไปจับมาครับ ก็ได้บ่หลายแล้วครับ ก็ได้ประมาณ 7-8 ขีดแหละครับพี่น้อง ก็ได้แมงรวมอยู่ครับ มีแมงจีซ้อนแน่ แมงจิ้งหรีดแน่ บ่าวแดนก็ต้มใส่กันเลยครับ ทางบ้านพี่น้องเคยกินบ่ครับ มา มาแซ่บนำบ่าวแดน นี่ครับ เขียดจีนา งั้นจะนับ แซ่บหลายครับพี่น้อง หากินยากได้ครับ ทางบ้านพี่น้องมีกินบ่ครับ เห็นหม้อครับ ขาอ่อน ยำเลยครับ แซ่บ เอ้ย มดกัด เอาลูกโดดจะคำครับ แซ่บครับ เขียดจีนาเนี่ยคันฝนบ่ตกสิบ่ออกเลยครับ คันฝนตกสิออก ก็สิไปจับเอาเลาะๆคันแท่นา เขาเอิ้นว่าคันนาบ้านเฮาล่ะครับ ตัวน้อย แต่หาแซ่บ ครับ มาแซ่บนำกันครับ เขียดจีนาครับ อ่อน ครับ ทางบ้านพี่น้องมีบ่ครับ เขียดจีนา แต่ทางบ้านบ่าวเดนมีครับ โอ้ย หลายโพดครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อยๆ เขียดจีนาครับ ตัวน้อย ต้มใส่มดแดงครับ สุดแซ่บ ใบกะเพราโพน ง่ายอยู่เนาะ ทำยังไงนะครับ พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ เคยได้กินบ่ครับ ต้มส้มเขียดจีนาใส่มดแดงส้มๆ สุดแซ่บครับ สูตรบ่าวแดนครับ ขออภัยนะครับพี่น้อง เสียงรบกวนครับ เพราะว่าสำนักงานบ่าวแดนติดกับทางครับ อ่ะ จัดอีก แซ่บครับ คำใหญ่เลยครับ ต้มส้มเขียดจีนากับบ่ใหญ่นะครับ แต่นี่แหละต้มส้มนะครับ นี่ครับพี่น้อง พริกหน่อยครับ จักหน่อยครับ สุดเท่านั้น ปาด มดแดงตายเลยครับ เป็นบนเลย ส้มแท้ อิ่มครับ คลิปนี้ คันพี่น้องถืกใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเดนนำแน่นะครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ และก็ได้เบิ่งคลิปย้อนหลังไปนำครับ แต่พี่น้องได้เบิ่งช่องบ่าวเดนได้สองช่องทางครับ ช่องทางแรก Facebook Fanpage บ่าวเดนอีสานใต้ ช่องทางที่สอง YouTube บ่าวเดนอีสานใต้ครับ คลิปนี้บ่าวเดนก็อิ่มแล้วครับ บ่าวเดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ